สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่บ่าวนก สอบถาม
นะครับผม
เริ่มต้นๆ นะครับ มีอะไรบ้าง ไปอยู่ที่อะไรนะ หมู่บ้านจำปาดง มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์เรื่องอัปเดตเรื่องหัวใจของพี่บ่าวนกนะฮะ FC มีสองประเด็นนะฮะ สองอย่างนะครับ โอเคฮะ สวัสดีครับพี่บ่าวนก
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ อ้าว ผมอยากรู้นะครับ ความรู้สึกนะครับ ที่ได้ไปที่ไหนนะ
อันอาลุงหมี
อะไรนะ
อัตตา
บ้านจำปาดงเหนือ
ดงเหนือ เหนือใช่ไหม
นะฮะ มีความรู้สึกเป็นอย่างไร
มีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีนะครับผม แล้วพี่บ่าวนกได้ที่พักหรือยัง
ยัง
ยังเลย กำลังหาอยู่ใช่ไหม
ไอ้กลับมา
ฮะ
ไอ้กลับมา
ไปกลับอย่างนี้เหรอ ใช่ เดินทางไปกลับนี่นะ
ไปวันศุกร์มาวันอาทิตย์
ไปวันศุกร์ถึงวันเสาร์ กลับมาวันอาทิตย์ ใช่ไหม
สองคืน
ทั้งคืน แล้วพี่บ่าวนกไปที่นั่น วันหนึ่งมีกี่คลิป
30
30 คลิป อ๋อ 30 คลิปเลย เยอะเหมือนกันนะ นะครับ
แมงทับพลูติดแล้ว
ติดแล้ว เห็นไหม ใจเย็นๆ นะครับ ฮะ
เอาอะไรใส่อีก
ใส่ถ่านนะครับผม เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะถามพี่บ่าวนกเนาะนะครับ ไปที่นู่นนะครับ เสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ
นะ ค่ากิน
ค่ากินก็มีนะ FC ค่ากินเนาะ นะ ค่ากินนะครับ
ค่าเน็ต
ค่าเน็ตเนาะ
อาบไปที่ร้าน ร้านค้า
อะไรนะ
อาบแดดไปที่ร้านค้า
อ๋อ ร้านค้าเนาะนะครับ แล้วก็ไปวันศุกร์ มาวันอาทิตย์ ใช่ไหมพี่บ่าวนก
ครับ
ก็ไปกับใครครับ
ไอ้ออฟ ไอ้กับรถไอ้ออฟ
ไปกับแม่ออฟเนาะนะครับ อ๋อ นะครับ อันเนี้ยผมเรื่องที่จำปาเหนือ จำปาดงใช่ไหม หมู่บ้านจำปาดง
จำปาดงเหนือ
เหนือนะครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่าน ผมจะมาอัปเดตเรื่องหัวใจนะ FC นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงเรื่องหัวใจของพี่บ่าวนก ยัง
หวานแหวว
หวานแหววเหมือนเดิมนะครับ
แฮปปี้เหมือนเดิมไหม
แฮปปี้เหมือนเดิม
แฮปปี้
อ๋อ คุยกันทุกวัน
เหมือนเดิมใช่ไหม
นะครับ
คุยกันทุกวัน
คนใหม่หรือคนเก่า
คนเก่า
คนเก่าเนาะ ชื่ออะไร
ชื่อวา
บอกได้เลยเนาะ อายุเท่าไหร่
32
อ๋อ บ้านเป็นคนพื้นเพที่ไหน
ปทุมธานี
ปทุมธานีที่นั่นเลยใช่ไหม
ใช่
ธานีนะครับ
พี่บ่าวนกเคยไปหาเขาไหม เคยเจอตัวจริงไหม ยัง
เคยเห็นอยู่โทรศัพท์
ในโทรศัพท์เลย พี่บ่าวนก
บ่าวนกมีสาวหรือเปล่า
เอา มีแล้วป้าดา
ทำไมไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าดา
ข่าวยังได้ยังไง
น่า
โอ้ แสดงว่าจะมีข่าวดีเร็วๆ นี้บ่
ยัง ปีหน้านะครับ ใช่ไหมพี่บ่าวนก ใช่ ตอนนี้นะครับ
ดีใจด้วยนะคะบ่าวนก อุ้ย ตื่นเต้นจังเลย
<laughs> ตื่นเต้นนะ
ป้าแล้ว
เออ นะครับ นี่นะครับ นี่เห็น FC สังเกตเห็นพี่บ่าวนกครับไหมนะครับ FC เวลาพูดไปยิ้มไป เพราะว่าจะมีความสุขนิดหน่อยนะครับ เนาะ
โอ้ย ก็เขาเป็นหนุ่มอารมณ์ดี
ใช่นะครับ
ใจสีชมพูช่วงนี้
นะฮะ
ตอนนี้ใจสีชมพูตุ๊บอะไรนะ
ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
เต้นอะไรนะ เต้นแรงหรือว่าเต้นเร็วหรือเปล่า
นะ
เต้นแรง
เต้นแรงนะครับผม
นี่แหละคนมีความรักก็จะยิ้ม
ใช่นะครับ
ยิ้มแบบอิ่มอกอิ่มใจ
ผมถามพี่บ่าวนกหน่อย วันนั้นน่ะ เดือนไหน ปีไหน
ปีกายนี้
ฮะ ปีกาย แล้วเก็บค่าสินสอดได้เยอะยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ โอ้โห ใกล้แล้ว FC
ตกลงค่าสินสอดกันแล้วบอก
สินสอดเอาเยอะไหม
เขาตกลงกันเท่าไหร่
สินสอด
งานสูงสุด
200,000 ได้ไหม
งาน 50,000 อังกอร์ อังกอร์
200,000 นะ
50,000 โอ้ 50,000 นะครับ FC นะฮะ ก็วันนี้เนาะที่ผมมาสัมภาษณ์แล้วก็มาอัปเดตเรื่องความรักของหัวใจของพี่บ่าวนกนะ FC ก็มาให้ FC ได้ฟังกันนะครับ แล้วก็เรามาติดตามการทำงานของพี่บ่าวนกว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ การทำ YouTube
สนุก
สนุกสนานนะใช่ไหม
ครับ
ฟังหนุ่มๆ สัมภาษณ์กัน
อันนี้คือผมเรื่องหัวใจผ่านไปเรียบร้อยเนาะ สรุปว่าคือก็ in love เหมือนเดิมนะฮะ เรื่องความรักของพี่บ่าวนกนะครับ กับน้อง น้อง
วา
วาวานะฮะ
น้องวาวาบอก
อายุเท่าไหร่นะ
32
32 นะครับ
น้องอายุเท่าไหร่คะ
39
39
โอ้ เป็นน้องบ่าวนก
ห่างกัน 7 ปี
ห่างกัน 7 ปีเองนะครับ อายุไม่เกี่ยงครับ สำคัญที่ฉันรักเธอพอนะฮะ
ไม่ห่างมากเท่าไหร่หรอก 7
ไม่ห่างมากเท่าไหร่นะครับ
อ่ะ กำลังพอดีเลยนะแมงกะพรุน
ใช่นะครับ
ต้องผู้ชายต้องเป็นพี่หน่อยเนาะ
ใช่ นะครับ เขาก็พี่บ่าวนก เขาก็เห็นทุกครั้งเนาะ เวลาที่พี่บ่าวนกขึ้นไลฟ์ก็ พี่แมงเข้าไปให้กำลังใจพี่บ่าวนกหน่อยนะ
บอกพี่แมงด้วยวะ
ใช่ เข้ามาในไลฟ์สดเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าแมงสัมภาษณ์บ่าวนกเสร็จแล้ว ให้บ่าวนกสัมภาษณ์แมงต่อเด้อ
ได้ครับ มา นะครับ
พลาดนี่ พลาดนี่
เออ
<laughs> พี่เสือก็จะหลับแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับ
ลืมเลยนะแมงสัมภาษณ์แล้วไป ลืมไป
นะครับ อ๋อ เรื่องยูทูบมา เรื่องน้องวาวาจบไปแล้วนะ เรื่องเนาะ การสัมภาษณ์ในการทำงานสนุกสนานใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ เดือนนี้คิดว่าจะได้เยอะไหม
ได้เยอะ
ได้เยอะอยู่เนาะ
ครับ
ก็พอสร้าง พอจะเก็บสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นค่าสินสอดนี่ใช่ไหม
ใช่ สินสอด
ใช่นะครับ
อย่างนี้ต้องฉลองสิ
ไม่ต้องฉลองหรอกครับ การสัมภาษณ์เฉยๆนะฮะ
ต้องฉลองใช่ไหม
นะฮะ
ต้องฉลองว่ะ
ไม่ใช่
แล้ว
คนนก เอาดับแล้ว
ใส่ถ่าน
โอ้ ถ่านใส่เลย ว่า
แล้วพี่บ่าวนกจะ วันนี้มีกี่คลิป
บ่าวนกมีเอฟเฟกต์
สาม
มีเอฟเฟกต์
สามคลิป
ด้วยนะ
ไลฟ์สดกี่ไลฟ์แล้ว
สอง
สอง ทำไมน้อยจังนะครับ มันจะพอเหรอ ค่าสินสอดนะ
สร้างเอฟเฟกต์
พอ พอ พอ
พอเหรอ
ไล่ยุง ไล่ยุง
นี่แหละนะครับ สุดยอดนะครับ สรุปเนาะ ทั้งสามเรื่องการทำงานก็โอเคนะครับ ความรักก็โอเคนะครับ การไปอยู่ที่หมู่บ้านเนาะ จำปาเหนือ ก็กำลังหาอยู่
ได้ฤกษ์ได้ยามหรือยัง
ฮะ
ว่าจะ
ยัง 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 ยัง
ยัง ยัง ยัง
อะไรนะ
ทำคลิป ทำคลิปอยู่ที่นั่น สามคลิป ต้องทำ
ต้องทำ อ๋อ ต้องทำเนาะ เพราะว่าหน้าที่ของเราคือยูทูบ เราก็จะทำหมดแหละนะฮะ ไลฟ์สดบ้างนะครับ ต้องเน้นไลฟ์สด ต้องเน้นถ่ายคลิปนะ
อยู่ที่นั่น เขาช่วงเช้า ไอ้ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้น
อะไรนะ
6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา
6 นาฬิกา 47 นาฬิกา อ๋อ 6 โมงเช้าถึง
7
7 โมงเช้า
ใช่ 1 ชั่วโมง
ไลฟ์สด
ครับ
อ๋อ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นเวลาเนาะนะครับ ผมก็ยังไม่รู้กฎเนาะ ทางที่นั่นว่าเป็นอย่างไร ก็สอบถามพี่นกนะครับเนาะ แล้วก็
ไลฟ์สด 1 ทุ่มขึ้นไป
อ๋อ นะครับ ไลฟ์สด 1 ทุ่มขึ้นไป
ครับ
ครับเนาะ
ต่อให้
อ๋อ โอเคครับ สำหรับการสัมภาษณ์วันนี้ก็เท่านี้ เพียงเท่านี้เนาะ
แมงภู่
ครับ
ถ้าอยากไลฟ์สดยาวๆ เราก็ต้องไลฟ์ตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง
ตี 5
7 นาฬิกา
โอ้ 7 โมงเช้า
ใช่
อ๋อ
นอกนั้นก็ทำคลิป
อ๋อ
ไม่ต้องนอน
ไม่ต้องนอนนะครับ
ตกลงไม่ต้องนอน
ยาวๆ เลยครับผม
ค่ะ เพราะว่าเราอยากไลฟ์สดยาวๆ
อัปเดตช้า อัปเดตช้า ใช้คลื่น คลื่นข่ายช้า ต้องไปหาเน็ตอยู่บ้านเขา
อ๋อ เครือข่ายช้าเนาะ
สวยงามมากเนาะ
ครับผม โอเค สรุปว่าทั้งสามเรื่องครับ ดีหมด แต่ตอนนี้ก็ยังหาบ้านเช่าอยู่นะครับ นะฮะ ติดอยู่ตรงบ้านเช่านะฮะ แล้วเรื่องความรักยิ่งแฮปปี้กันเข้าไปใหญ่นะ FC นะครับ ดีหมด
อย่างบ่าวนกนี้ต้องไลฟ์สดยาวๆ เพราะว่าจะได้คุยกับแฟนคลับ
อ๋อ แฟนคลับหรือแฟนจริงๆ นะเนี่ย
แฟน
แฟนเนาะ
โอ้
อ๋อ
ไลฟ์สดคุยในมุ้ง บ่าวนก
เอ้า มันยุงกัดเนาะ บ่าวนก
ยุงกัด
ยุงกัดนะ อ๋อ
ยุงกัด
อ๋อ นะฮะ โอเคฮะ ขอบคุณพี่บ่าวนกมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณพี่บ่าวนกนะครับ ที่
สำหรับคลิปนี้มี ก็ขอขอบคุณบ่าวนกนะครับผม
มาให้ความรู้ด้วยเนาะ แล้วก็ให้อัปเดตเรื่องความรักของพี่บ่าวนกนะฮะ FC นะครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องแมงทับพลูชาแนล และช่องซูเปอร์แม่ชาแนล และช่องบ่าวนกกกอกนะครับ
ช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยค่ะ
ครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม
และต่อเติมความรักด้วยกันกับน้องวาวา และพี่บ่าวนกด้วยครับ อย่าลืมติดตามอัปเดตด้วยกันเนาะนะครับ